สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิควิธีการหักก้ามปูขายโดยที่ไม่ให้น้องปูตายนะครับ ครับผมมาดูวิธีการกันเลย ครับผมอันดับแรกก็ให้เราจัดระเบียบกันครับ จัดระเบียบจัดจัดขาครับ ขาก็คือจะมาอยู่ทั้งสองฝั่งมืออย่างนี้ครับ แล้วเราก็บีบก้ามเล็กไว้นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้เราจับก้ามใหญ่นะครับ เนี่ยครับคือกล้ามใหญ่ กล้ามใหญ่แล้วเราจะดันเข้าหากระดองนะครับ คือกระดองให้ติดกระดองตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะบิดซ้ายเหมือนเปิดฝาขวดน้ำนะครับ เปิดฝาขวดน้ำยังไงอย่างนั้นเลยก็ เนี่ยครับ ให้เราจับตรงกลางหน่อยนะครับ อย่าไปจับถ้าถ้าเราจับตรงปลายมันตรงนี้นะครับ มันจะมาหักตรงกลางตรงนี้นะครับ คือลักษณะผมจะหักตรงข้างในนะครับ ตรงติดกับเนื้อปูเลย แต่จะไม่โดนเนื้อปูนะครับ ครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะหักให้ดูครับ เนี่ยครับ เราก็จับตรงกลาง แล้วก็บิดซ้ายนะครับ บิดซ้ายไปเลย มองเห็นไหมครับ เนี่ยครับ หนึ่ง สอง เนี่ย เนี่ยครับ ในลักษณะนี้มันก็จะหักเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ มันก็จะไม่เข้าเนื้อ เห็นไหมครับ ว่ามันไม่เข้าตรงเนื้อปูนะครับ เราก็จะได้ก้ามมาสวยๆอย่างนี้ครับ หักก้ามไปขายครับ นี่ครับ ส่วนตัวปูเราก็สามารถปล่อยลงบ่อไปเลยครับ ดูครับ ไม่มีตายครับ เราก็สามารถไปเลี้ยงต่อเป็นพ่อพันธุ์ได้ปกติครับ แต่เขาจะมีขาเดียวครับผม ครับ ผมก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมครับ ผมฟาร์มอลินดาปูนา สวัสดีครับ